ตอนที่ 38 ดูดบลูเบอร์รี่ ขากลับชมจันทร์มีเพียงกระเป๋าสะพายใบเล็ก ตัดสินใจทิ้งของทั้งหมดเอาไว้ที่นี่ ได้เวลานัดหมายจึงเดินทอดน่องออกไปยืนรอรถที่หน้าไร่ ตลอดทางถ่ายรูปทิวทัศน์บ้าง ถ่ายตัวเองบ้าง เก็บภาพเป็นที่ระลึก ใกล้ถึงหน้าฟาร์ม มีรถยนต์คันใหญ่วิ่งตามหลังมา หญิงสาวหยุดเดิน เมื่อรถคันดังกล่าวชะลอจอด กระจกด้านหลังเลื่อนลง คุณจันจะไปไหนคะ ติดรถไปด้วยกันไหม ป้าจะไปตลาด ที่แท้เป็นจันเป่งแม่บ้านของนราธิป สวัสดีค่ะป้าจัน ชมจันยกมือไหว้ทั้งจันเป่งพร้อมกับอีกคนด้านข้าง สวัสดีค่ะคุณเอมิกา สวัสดีจ้า ไปด้วยกันสิหนู เอมิกามีน้ำใจชักชวนด้วยรอยยิ้ม จนชมจันแอบคิด ถ้าความจริงเปิดเผยว่าเธอคือคนที่แอบอยู่ในห้องนอนลูกชาย จะยังยิ้มให้แบบนี้ไหม พอดีจันนัดเพื่อนมารับแถวนี้ ขอบคุณมากนะคะ จันเป่งพยักหน้าแล้วปิดกระจก ผู้ใหญ่ใจดีสองคนหายลับไปกับรถยนต์คันใหญ่ ยืนรอไม่นาน รถคันใหญ่อีกคันที่มีป้ายทะเบียนสีเขียวก็มาจอดเทียบด้านหน้า ชมจันทร์หันกลับไปมองภาพเบื้องหลังอีกครั้ง แล้วตัดใจขึ้นรถ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ใครเหรอพี่จัน น่าคุ้นจัง เอมิกาคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็น เพื่อนคุณการะเกดค่ะ ชื่อชมจันทร์ คุณกรกฎพามาฝากงานไว้ช่วงที่คุณอ้อยไปยุโรป อ๋อ ฉันจำได้แล้ว เคยเจอครั้งหนึ่ง ตอนที่เรือนกระจกปิดซ่อม แม่หนูคนนี้หน้าตาสะสวยไม่เหมือนชาวไร่ ก็เด็กนอกนี่คะ ตอนมาใหม่ๆเนี่ยหัวทองมาเชียว เปรี้ยวจี๊ด สวยใสสมวัยค่ะ นี่คงไปทำสีผมมาใหม่ เก๋ไปอีกแบบ น่ารัก โปรไฟล์ดี ตรงสเปคแบบนี้ ทำไมเจ้าลูกชายฉันไม่จีบนะ ดันไปติดใจอี เฮ้ยนางแก่ที่ไหนก็ไม่รู้ สายป่านนี้ยังไม่ยอมกลับบ้าน พูดไปแล้วก็นึกโมโห กลับมาเมื่อเช้าค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกไปอีก ดูรีบร้อนเชียว เฮ้ย นี่ฉันต้องทำใจใช่ไหมพี่จัน หลงหัวปักหัวปั๊มขนาดนั้น ไม่หรอกค่ะ คุณทิพย์ตกลงว่าจะแต่งงานกับผู้หญิงที่บ้านนั้น หาให้แล้วไม่ใช่เหรอคะ อีกอย่างแม่นั่นเกือบจะรุ่นเดียวกับเรา ปล่อยท้องไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ฉันก็ยังกลัวอยู่ดีแหละพี่จัน อาการหนักใจของเอมิกาดูหนักหนาไม่น้อยเลยทีเดียว สายน้ำเย็นที่หล่นจากฝักบัวไม่อาจดับความร้อนรุ่มของคนสองคน ตั้งแต่มาถึงไม่มีวันไหนที่เขายอมละเลยจากการสร้างสัมพันธ์แม้แต่กลางวันแสกๆตอนนี้คริสโตเฟอร์ก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตากินเธอ ทุกพื้นที่ในห้องไม่ว่าจะริมหน้าต่างหรืออ่างล้างหน้าล้วนเป็นสนามรักมาแล้วทั้งสิ้น พอก่อน เหนื่อยแล้ว ผมอาบน้ำให้นะ เพิ่งได้ยินเสียงของคริสโตเฟอร์หลังจากเล่นบทรักกันมานานนับชั่วโมง ทำให้การะเกดรู้จักเขามากขึ้นว่าเป็นคนทำอะไรทำจริงและตั้งใจทำมากคริสโตเฟอร์จัดการเปิดน้ำล้างฟองสบู่ ตัวหญิงสาวหอมกรุ่น ไม่วายที่เขาจะก้มลงสูดกลิ่นกาย ผมชอบกลิ่นบลูเบอร์รี่ การะเกดเหลือกตามองคนตัวสูง เดาไม่ออกว่าชอบอยู่แล้วหรือเพิ่งมาชอบเพราะกลิ่นนี้อยู่บนตัวเธอ แต่ที่แน่ๆใต้ร่มผ้าล้วนมีแต่รอยจูบ ถ้าคุณชอบฉันจะได้ทิ้งทั้งเซ็ต กำลังเบื่ออยากเปลี่ยนพอดี เสียงแผ่วเบาแต่บอกถึงอาการต่อต้านทำคริสโตเฟอร์อยากปราบ อย่างนั้นผมคงต้องรีบเสพมันก่อนที่คุณจะเลิกใช้ เขาเปลี่ยนเป็นนั่งคุกเข่า นี่คุณจะทำอะไร ขาเรียวของเธอถูกบังคับจับยกขึ้นพาดบ่า คริสโตเฟอร์รีบทำความสะอาดคราบรักที่เกิดจากริมฝีปากเขาและอุ้มร่างคนหมดแรงไว้ในอ้อมแขนพานั่งลงบนตักที่เก้าอี้ปลายเตียงจัดการเช็ดผมซับน้ำบนตัวจนแห้งสนิท คว้าโลชั่นกลิ่นบลูเบอรี่มาทาให้ ลูบมาลูบไป ทำคนอยากจะหลับตาโตอีกครั้งเมื่ออวัยวะที่เธอนั่งทับเริ่มขยายใหญ่ขึ้น หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้คุณพอตั้งหลายครั้งได้ยินบ้างหรือเปล่า อารมณ์ขึ้นแล้วทำท่าจะลุกหนีจากตักแกร่ง แต่มีหรือที่คนเอาแต่ใจจะยอม ได้ยินครับ แต่พออยู่กับคุณแล้วผมหยุดตัวเองไม่ได้คริสโตเฟอร์เอานิ้วลูบไล้ลงบนรอยจูบมากมายที่เขาเป็นคนบรรจงสร้าง ไม่เห็นต้องรีบ ฉันหนีคุณไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว ป่านนี้แม่ของเธอคง list รายชื่อแขกที่จะเชิญมางานแต่งได้เกือบทั้งจังหวัด แต่ผมรีบ กลับไปคราวนี้ผมอยากเอาหลานชายคนแรกไปฝากพ่อคริสโตเฟอร์เอามือจับลงตรงหน้าท้องแบนราบ ตั้งแต่ที่ใช้ถุงยางอนามัย3ชิ้นของโรงแรมหมดเขาก็ไม่คิดซื้อเพิ่ม แต่ฉันเหนื่อย แล้วก็หิว รู้สึกปวดหัวใจอยู่ลึกๆทำได้แค่เก็บความรู้สึกนั้นไว้ เธอไม่มีโอกาสเลือกแล้ว หมดหนทางได้ใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง จูบผมหน่อยสิ ถือเป็นรางวัลที่ผมอาบน้ำให้ การะเกดขมวดคิ้ว เธอกับเขาเหมือนคุยกันคนละเรื่อง แต่ไม่อยากมีปัญหากับลูกเขย VIP ยิ่งกว่าจูบก็ทำไปเยอะแล้ว ให้ทำอีกนิดจะยากอะไร เพียงแค่ปากเล็กประกบแนบที่ปากหยัก ลิ้นสากก็โจรจ้วงอย่างมูมาม เธอหิวคนเดียวที่ไหน เขาเองก็หิวมากเหมือนกัน แต่น่าแปลก กินเท่าไรก็ไม่อิ่ม ยิ่งกินก็ยิ่งหิว เอวข้อถูกรวบเข้าแนบชิด ถ้าไม่ติดว่าตั้งแต่เช้าจนเที่ยงยังไม่มีอาหารตกถึงท้อง เขาจะกินเธอต่อยาวๆแบบไม่ให้ขาดช่วงเลยทีเดียว ผมช่วยคุณแต่งตัวนะ ค่ะ แล้วก็ต้องนั่งเม้มปากที่บวมเจอจากแรงจูบ มองเขาเลือกเสื้อผ้าให้ ราวกับว่ากำลังได้เล่นแต่งตัวตุ๊กตา และเธอก็คือตุ๊กตาที่มีชีวิตของเขา หลังจากทำธุระสำคัญเสร็จ จอมทัพเดินจูงมือวิมาดาออกจากที่ว่าการอำเภอ ในมือมีซองเอกสาร สีหน้าของสองคนช่างแตกต่างกัน ความวิตกกังวลเป็นของวิมาดาที่ยังไม่มั่นใจกับการจดทะเบียนสมรสครั้งนี้ ไม่มั่นใจทั้งตัวเองและคนที่บ้านว่าจะยอมรับได้ ส่วนสีหน้าเบิกบานนั้นเป็นของจอมทัพ เขาได้ทุกอย่างตามปรารถนา ความสัมพันธ์ทางกายเริ่มต้นอีกครั้งเมื่อคืน และการเป็นครอบครัวเริ่มขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้า อย่าทำหน้าแบบนั้นเจ ไม่อยากเป็นเมียฉันหรือไง จอมทัพหันมาคาดเข็มขัดนิรภัยให้ แต่ดูแล้วเธอยังไม่ค่อยสบายใจนัก แหววรู้สึกผิดกับคนที่บ้าน เธอถอนหายใจรอบที่เท่าไหร่ไม่ได้นับ ไม่ต้องกังวล ฉันจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องที่สุด จนกว่าพ่อกับแม่ของแหววจะพอใจ ทำได้แค่ยิ้มรับแล้วรอดู ไม่คิดปริปากถามว่าเขาจะทำอะไร เพราะไม่มีสิ่งคาดหวังตั้งแต่แรก พอรถเลี้ยว วิมาดาถึงกับต้องยืดตัวสูง ที่เธออยากกลับคือบ้านไม่ใช่ไร่ข้าวโพด และที่ยอมไปจดทะเบียนสมรสส่วนหนึ่งเพราะคิดว่าจะได้กลับไปหาพ่อแม่วันนี้ ไม่อยากยืดเยื้อ เพราะยังไงก็เอาชนะจอมทัพไม่ได้อยู่ดี ไหนคุณจอมบอกว่าจะพาแหววกลับบ้านไงคะ ให้ฉันเคลียร์งานอีกสัก 2-3 วันแล้วจะพากลับ ไม่ผิดสัญญาหรอกนะ ฉันหนีงานมานั่งเฝ้าเธอตั้งหลายวัน ขอจ่ายเงินเดือนให้คนงานก่อน เสร็จแล้วก็ไปทำธุระของเรา จอมทัพเลี้ยวรถเข้าไร่ เพราะตั้งใจมองถนนจึงไม่ทันเห็นว่าวิมาดาขอบตาแดงจัด เธออยากกลับบ้านเป็นห่วงพ่อแม่ใจจะขาด โทรศัพท์ก็ถูกเขายึดไว้ ครั้นรถจอดสนิทที่หน้าบ้านหลังใหญ่ วิมาดารีบลงแล้วก้มหน้าก้มตาเดิน ด้วยความรีบจึงไม่ทันเห็นว่าซองเอกสารสีน้ำตาลที่วางไว้บนตักได้หล่นลงพื้นไปแล้ว แหวว จะไปไหน จอมทัพตกใจเมื่อเมียหมาดๆไม่ยอมตามมา เอาแต่เดินกึ่งวิ่ง คนร้อนใจรีบไปดักหน้าจึงได้เห็นดวงตาแดงก่ำร้องไห้ทำไม แล้วนี่จะไปไหน เขาคว้าข้อมือเล็กไว้หมับ ไม่บ่อยนักที่คนเข้มแข็งอย่างวิมาดาจะร้องไห้ กลับบ้านค่ะ ก็บอกแล้วไงว่าอีก 2-3 วัน รอหน่อยไม่ได้เหรอ ที่แหวยอมไปจดทะเบียนก็เพราะอยากกลับบ้าน แต่คุณจอมผิดสัญญา แหววจะไม่อยู่กับคุณ <laughs> สองคิ้วขมวดหนัก ไม่ชอบนัก อะไรที่ฟังแล้วแสลงหู ทำมาถึงขนาดนี้เขาไม่มีทางยอม ไม่ให้กลับไปทั้งที่อารมณ์แบบนี้หรอกนะ รู้หรือเปล่าว่าต้องเดินไกลแค่ไหนถึงจะเจอรถ ไกลแค่ไหนก็จะเดิน วิมาดาพยายามยื้อมือแต่สู้แรงไม่ได้ ใจจะขาดเมื่อถูกดึงให้กลับมาจนเกือบถึงหน้าบ้าน ทั้งหยิกทั้งทุบ แต่จอมทัพไม่รู้สึกรู้สา เขายิ่งรัดข้อมือเล็กให้แน่นขึ้นกว่าเก่า ต่อให้ต้องขังเธอไว้อีก3 วันก็จะทำ คุณจอมปล่อย แหววห่วงพ่อ <laughs> จอมทัพไม่ตอบ เอาแต่ก้าวเท้ายาว จนวิมาดาถลาวิ่งตาม เพราะชายหนุ่มขายาวกว่ามาก แต่ทันใดนั้น ข้อมืออีกข้างของเธอก็ถูกใครบางคนคว้าไว้ แล้วขาที่ยาวพอกันก็ดันเข้ากลางลำตัวของจอมทัพสุดแรง